หากินยากมากนะครับ ที่ปลาปูนาจะมีมาขายนะครับ เพราะว่าคนใช้สารเคมีเยอะครับเขาก็แน่นไปก่อนนะครับ พอดีเตรียมสถานที่ไม่ทันนะครับ ไม่คิดว่าจะได้มาเยอะครับ นี่ตัวผู้ โอ้ นี่ครับ นี่ก็ตัวผู้ ผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาช่วงสองนะครับ ก็คือเอาตัวเล็กลงนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นบ่ออย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะทำแบบเร็วครับ เพราะว่าผมก็จะเดี๋ยวจะออกไปทำงานละ ก็จะเป็นแบบทรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ใส่ กะละมังนะครับ แล้วก็ มีผักตบนะครับ ผักตบชวา แล้วก็ มี ตรงที่ให้ซ่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ข้างล่างเป็นอิฐนะครับ ก็ยกสูงขึ้นมานะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะแห้งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีน้ำนะครับ น้ำใหม่นะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำทุกสองวันนะครับ ตัวนี้จะทำระบบน้ำล้นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเจาะอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเอาปูลงแล้วนะครับ เพราะว่า น่าจะ เริ่มซึมๆแล้วนะครับ ไม่ได้ฟอกอากาศนานตัวตายก็มีนะครับ นี่ครับโอ้โห ตัวกำลังสวยนี่ตัวเมีย นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวเมียเอาลงเลยฮะวางตัวนี้ก็ได้ ลองดูจะวิ่งไหม นี่ครับ ค่อยๆไต่ไปละ เดี๋ยวก็หัวทิ่ม นี่ครับลงไปแล้วนะครับ เก็บลงเลย ตัวเล็กๆเนี่ยครับ ในตัวผู้สอง นะฮะตุ๊บโอ้โหความสามารถสูงมากครับ ดูเขาปีนครับ ปีนป่าย แข็งแรงจริงครับ ปูนาบ้านเรานะครับ ลงปูฟอกอากาศเลยครับ นี่ครับ ออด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 เลยนะครับ เขาอยู่แห้งๆแบบนี้นานแล้วนะครับ เนี่ยเราต้องรีบเอาลงนะครับ อยู่นานกว่านี้เดี๋ยวตายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาไต่ ให้เขาไต่ไต่ไต่ลงนะครับ นี่ครับฟอกอากาศเลยลงไปปุ๊บฟอกเลยครับ อ่าเดี๋ยวเอาลงไปเรื่อยๆครับ ตัวใหญ่ก็เหลือนะครับ แต่ว่ามันไม่มีกล้ามผมก็เลยไม่กล้าเอาลง เอาลงที่อีกบ่อหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมฟอกอากาศเลยครับ ลงไปปุ๊บฟอกเลย นะครับ อย่าอย่าไข่ใจมากนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาลงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับตัวเล็กๆตัวผู้ก็เยอะนะนี่ ไซส์นี้ตัวผู้เยอะมากโอ้โหวิ่งจูดเลย นะ ใกล้เคียงกันอยู่ครับนี่ไซส์เล็กๆประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ ไซส์นี้ดูดิ ก็ เดี๋ยวเขาก็ นี่ครับนี่ตัวนี้ตัวเมียครับโอ้โหบางดีเลยนี่ ก็จะได้มาตัวเมียนะครับ นี่ครับโอ้โห วิ่งเร็วจริง ครับลงไปปื๊ดเขาก็จะฟอกอากาศเลย ตัวนี้เหมือนกันครับอุ้ยนี่ก็ตัวเมียอีกครับ อุ้ยช่วงนี้โชคดีครับมีแต่ตัวเมียนี่ครับ โอ้โหฟอกอากาศเลยครับลง ฟอกอากาศเลย ช่วงนี้ได้แต่ตัวเมียรู้สึกดีครับแต่บ่อนั้นบ่อนั้นจะเป็นตัวผู้เยอะนะครับ และทำเป็นที่หลบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไม่ หนีบกันนะครับแล้วก็ จะเป็นที่ หลบเขาด้วยนะครับเพื่อจะ คนจะได้ไม่มายุ่งนะครับวุ่นวายนะครับ นี่ตัวผู้ครับ นี่ฮะนี่ตัวเมียครับตัวเล็กๆก็ตัวเมีย ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ อุ้ยนี่ก็ตัวเมียอีก ช่วงนี้โชคดีครับตัวเมียเยอะมากบ่อนี้ work work นะครับ นี่ ตัวนี้แหละครับนี่ก็ตัวเมียอีกครับ ตัวเมียอีก เออบ่อนี้ดูอ่ะเจอแต่ตัวเมียครับนี่ไต่ไต่บนมือ ไต่บนมือด้วย ไปละนะครับ อาหารที่จะให้ก็เป็นไฮเกรดนะครับ อันนี้ตัวผู้ อาหารที่จะให้คือไฮเกรดนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นพวกอาหารพวกปลาพวกอะไรปลาดิบอะไรประมาณนี้นี่ก็ตัวผู้นะครับตัวเล็กๆ อืมวิ่งเร็วมากจุดๆก็เป็นไฮเกรดอาหารปูก็จะเป็นพวก พวกปลาซิวปลาอะไรเงี้ยครับปลาซิวดิบนะครับแต่ว่าให้นานๆทีให้นะครับ ไม่ใช่ให้ทุกวัน นะครับก็เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติอาหารนะครับอันนี้ไปศึกษามากับอาจารย์ปูเป้นะครับ อันนี้ผู้ครับ นี่ครับตัวผู้โอ้โหดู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 วิ่งจุดจุด อ่านี่ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยฮะแต่ตัวตัวเมียฮะ ไซส์ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี้ก็ เหลือหลายตัวนะครับเดี๋ยวเอาลงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะดึงมาแยกอีกนะครับ วันหลังนะครับ คัดไซส์อีกนะครับนี่ตัวผู้ วันนี้ต้องให้เขา ลงไปฟอกอากาศก่อนนะครับน้ำใสๆนะครับ นี่ครับจับอย่างนี้เลยนะครับก็จับเบาๆห้ามจับแรงนะครับเขาจะหนีบเรานะครับ นี่จับแค่นี้เขาก็จะไม่หนีบเรานะครับ จับเบาๆนะครับดู เอาเอาเอาสนุกอีกสนุกอีกโอ้โห ดูครับมันเล่น นี่ครับ นี่ครับเขาฟอกอากาศ ต้องต้องเปลี่ยนน้ำนะครับถ้าเขาฟอกไม่ได้เขาจะตายนะครับ นี่ครับให้ไต่ลงไปเลย นี่ครับถืออย่างนี้ก็ได้ครับ เวลาจับปูก็จับอย่างนี้นะครับ เบาๆก็ได้ครับนี่จับอย่างนี้ก็ได้ เขาไม่หนีบหรอกฮะถ้าเราจับเบาๆ นี่ครับดูดิดูดิ ไม่ยอมหล่นอีกนะฮะไม่ได้หนีบนะครับเขาก็เกาะเฉย ไม่หนีบครับวิธีการจับปูก็ พยายามจับเบาๆนะครับไม่งั้นหนีบครับเขารู้สึกว่าเขาตกใจเขากลัวนะครับแล้วก็เขาต้องป้องกันตัวเนาะ ถ้าเราจับเขาเบาๆก็เหมือนกับเขาก็ไม่มีอะไรฮะนี่เห็นไหม ครับเขาก็ไม่ได้หนีบนะครับเขาก็จะ จับเบาๆนะครับ เหลืออีกหลายตัว เอากล้ามไปไหนเนี่ยจะรอดปะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะทดสอบกันไปครับ ทดสอบทดลองกันไปครับนี่ ก็เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ ผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับได้ดูกันเรื่อยๆนะครับทุกๆสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงปูนาเนี่ยทุกวันนี้หากินยากมากนะครับที่ปลาปูนาจะ มีมาขายนะครับ เพราะว่าคนใช้สารเคมีเยอะครับเขาก็เริ่มตายกันเยอะนะครับเราต้องเลี้ยงเอาเองแล้ว เนี่ย ตอนนี้ซึมๆนะฮะต้องลงน้ำหน่อย จะได้ฟอกอากาศนะพอฟอกปุ๊บก็จะ อาการจะดีขึ้นครับ นี่จับมาทีละสองเลยฮะนี่ โอ้โหวิ่งปืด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 นี่ ยังแข็งแรงอยู่ครับยังแข็งแรงเป็นบางตัวที่มันซึมๆนี่ตัวเมียอยู่ครับตัวเมีย ยิงจูดอ่ะ ตัวเมียครับ ตัวกำลังสวยเลยนะครับตัวเมีย ปล่อยลงไปฮะบ่อนี้น่าจะสี่ห้าสิบตัวได้ นะครับ ตัวผู้ ดูซึมๆไอ้ลองปล่อยลงน้ำโอ้วิ่งเลย มันหลอกครับมันหลอกว่ามันซึม ครับตัวผู้อันนี้ตัวเมียอีกแล้วโอ้บ่อนี้ตัวเมียเยอะจริงๆ นี่ อันนี้ก็ตัวเมีย นี่ก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ นี่ครับเราปล่อยใส่ใบไม้ดูดิ เป็นยังไงว้าว วิ่งลงไปเลยครับ ก็จะหนาแน่นหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะมาแยกอยู่แต่วันนี้ต้องอยู่แบบหนาแน่นไปก่อนนะครับ พอดีเตรียมสถานที่ไม่ทัน นะครับไม่คิดว่าจะได้มาเยอะครับ นี่ตัวผู้ โอ้โอ้โอ้นี่ครับ นี่ก็ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ นี่ก็ตัว อันนี้ตัวเมียครับ นี่ เยอะนะนะนี่ครับเพียบเลย ครับวิ่งกันพล่านเลยฮะโน่นโน่นเดินอยู่นู่น นะครับ ก็ดีครับเดี๋ยวจะทดสอบทดลองให้ดูนะครับ สมาชิกจะได้ไม่ต้องไปลงทุนนะครับเดี๋ยวดูคลิปผมก็ ก็ก็สามารถเอาไปศึกษาได้ครับเดี๋ยวผมศึกษาแทนเลยแล้วกันนะแต่ถ้าคนไหนที่มีความรู้ความ ทดลองเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วได้ผลดีก็ คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์คุยกันครับได้เลยนะครับใต้คลิปเลยนะครับอันนี้ตัวเมียอีกนะครับ จะได้แชร์ประสบการณ์กันครับเนี่ย ว่าสายพันธุ์นี้ดีไหมหรือสายพันธุ์ไหนดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงยังไงไม่ให้ตายนะครับ ให้ได้ลูกแล้วก็ได้ขยายพันธุ์ได้ขาย ได้กินนะครับ ตัวนี้ตัวเมีย วิ่งแบบเร็วนะครับ อ่าใกล้จะมาตัวสุดท้ายแล้วครับนี่ก็ตัวเมียอีกโอ้โห ดวงดีมากครับช่วงนี้นี่ครับโอ้โหวิ่งปื๊ดเลยนะครับนี่ ก็ จริงๆแล้วก็เนี่ยหมดแล้วฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ก็ให้ช่องเกษตรพาเพลินนะครับโดยอาหลังพาเพลินนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ปูที่เลี้ยงไว้นะครับทั้งปูใหญ่และก็ปูเล็กนะครับให้ดูทุกๆสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผมก็ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้เป็นข้อมูลนะครับส สำหรับสมาชิกนะครับ ที่เข้ามาชมช่องนี้นะครับ ก็ จะได้นำไปทดสอบทดลองเลี้ยงดูครับ ก็ผมก็จะทดลองเลี้ยงให้ดูเกือบทุกสายพันธุ์แล้วครับ ครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ